สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนพบกับพี่แอมนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับความต้องการสารสนเทศที่สำคัญมากสำหรับการเรียนและการทำวิจัยของน้องๆค่ะ ความต้องการสารสนเทศ ในโลกที่ข้อมูลและเทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความต้องการสารสนเทศจึงกลายเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทุกองค์กรและทุกบุคคลต้องคำนึงถึง สารสนเทศไม่ได้เป็นเพียงข้อมูลที่รวบรวมไว้ แต่เป็นทรัพยากรที่มีค่าในการตัดสินใจ วางแผน และการดำเนินงานต่างๆ ความต้องการสารสนเทศเกิดจากหลายปัจจัย เช่น ความต้องการในการตัดสินใจที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพ การพัฒนานวัตกรรม การวิเคราะห์ตลาด หรือแม้กระทั่งการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม และการแข่งขัน สารสนเทศที่ถูกต้องและทันเวลา เป็นกุญแจสำคัญในการเสริมสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน โดยเฉพาะในยุคดิจิทัล ข้อมูลมีการสร้างขึ้นอย่างมหาศาล การจัดการและวิเคราะห์สารสนเทศจึงเป็นสิ่งที่ท้าทาย แต่ในขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้สามารถเข้าถึงข้อมูลที่มีคุณค่าได้มากขึ้น ทำไมสารสนเทศจึงสำคัญ ก่อนอื่น เรามาพูดถึงว่าทำไมสารสนเทศถึงมีความสำคัญ ในปัจจุบันมีข้อมูลและความรู้อยู่ทุกที่ แต่การรู้ว่าข้อมูลไหนที่เราต้องการ และจะหามันได้จากที่ไหน คือทักษะที่สำคัญมาก การมีสารสนเทศที่ถูกต้องและทันเวลาจะช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเลือกหัวข้อวิจัย การทำรายงาน หรือแม้กระทั่งการเตรียมสอบ ประเภทของสารสนเทศที่จำเป็น แล้วสารสนเทศประเภทไหนบ้างที่นักศึกษาควรใส่ใจ ข้อมูลพื้นฐาน เช่น หนังสือและเอกสารวิจัยที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อของคุณ ข้อมูลเชิงสถิติ เพื่อใช้ในการวิเคราะห์และแสดงผลในงานวิจัย งานวิจัยที่ผ่านการตรวจสอบ เพื่อให้แน่ใจว่าข้อมูลที่คุณใช้มีความน่าเชื่อถือ ต่อไปเราจะมาพูดถึงแหล่งสารสนเทศที่เราสามารถเข้าถึงได้ค่ะ ห้องสมุดมหาวิทยาลัยถือเป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญที่มีหนังสือมากมาย ไว้คอยให้บริการแก่น้องๆ สามารถเลือกยืมและนำกลับบ้านได้ค่ะ ฐานข้อมูลออนไลน์เช่น WebOPAC SciDirect Google Scholar EBSCO ProQuest SpringerLink เป็นต้น ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถเข้าถึงงานวิจัย และเอกสารทางวิชาการแบบออนไลน์ได้ เว็บไซต์ของหน่วยงานต่างๆ การเข้าถึงเว็บไซต์ของหน่วยงานต่างๆ เพื่อใช้สำหรับหาข้อมูลที่น่าเชื่อถือในประเด็นที่เราสนใจค่ะ